ครบที่จะ2 ปีโครงการไม่เทรวมแล้ว
นายเอกวรัญญู อมรปาน โฆษกของกรุงเทพมหานคร พร้อมด้วยนางเบญญา อินทรวงศ์โชติ ผู้อำนวยการเขตคลองเตย ลงพื้นที่เยี่ยมชมการบริหารจัดการขยะในโครงการไม่เทรวม บริเวณตลาดคลองเตยเขตคลองเตย ซึ่งมีการบริหารจัดการขยะตั้งแต่ต้นทาง ในแต่ละวัน คนเข็นเศษผักจากร้านค้าในตลาด จะเข็นมารวมกันที่จุดคัดแยกเบื้องต้น เพื่อให้เจ้าหน้าที่ของกทมคัดแยกอีกครั้งหนึ่ง โดยรถอัดขยะขนาด 5 ตัน ซึ่งตลาดคลองเตย มีขยะประเภทเศษผักที่เขตคลองเตยรวบรวมจากตลาดคลองเตยได้วันละประมาณ 18 ตัน จะนำไปผลิตปุ๋ยหมักที่ศูนย์กำจัดมูลฝอยอ่อนนุชก่อนนำมาหมุนเวียนใช้และแจกจ่ายในสวนสาธารณะ บริเวณสวนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จย่า ถนนพระราม 3 เขตคลองเตย ยังได้มีการพัฒนาพื้นที่เป็นแปลงพืชผักสวนครัว ทำปุ๋ยหมักและเลี้ยงสัตว์ผ่านโครงการไม่เทรวม กรุงเทพมหานครสามารถประหยัดงบประมาณไปได้มากกว่า 141 ล้านบาท
กทมไม่เทรวม